สิ่งมีชีวิตที่ผมจะพาคุณผู้ชมทุกคนไปดูนะฮะ คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นตำนานของดินแดนอุษาคเนย์เป็นความยิ่งใหญ่ของดินแดนสุวรรณภูมินี้นะครับ พญานาค วันนี้ผมมาอยู่ที่นี่ครับ บริเวณองค์พระสมุทรเจดีย์เป็นบริเวณเดียวกับ ที่ แม่น้ำเจ้าพระยา จะไหลออกจาก ลำน้ำสู่อ่าวไทย น้ำจืดจะปะทะกับน้ำเค็มกลายเป็นน้ำกร่อยผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันหรือเปล่านะครับ กับเหตุการณ์ภัยแล้งบริเวณแม่น้ำโขง ผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวกันไหมกับเหตุการณ์ การกักตัวของมนุษย์จำนวนมาก และเกิดการฟื้นฟูของธรรมชาตินะฮะเรามีโลมาเราเห็นปลาวาฬเพชฌฆาตเราเห็นปลาฉลาม หูดำหรือว่าปลาฉลามเสือหรืออะไรทำนองเนี่ยนะฮะออกมาเต็มไปหมดเลย แต่ว่าวันนี้ผมคิดว่าธรรมชาติได้ฟื้นฟูจนถึงขีดสุดแล้วครับ ผมกับ นี่ครับ กล้องส่องทางไกล ไม่ใช่กล้องส่องทางไกลธรรมดา เป็นกล้องส่องทางไกลสมัยโซเวียตนะครับ นี่ครับ ผมไปหาได้มาจาก น้าคนหนึ่งนะครับ ที่เดินทางไปรัสเซีย แล้วก็กล้องครับ วันนี้ผมจะต้องเก็บภาพพญานาคให้ได้ ถ้าผมกดสลับกล้องไปเนี่ย มันจะกลายเป็นพื้นที่ ลุ่มปากอ่าวเจ้าพระยากับอ่าวไทยแล้วนะครับ ลองดูครับ นี่นะครับ ผมสลับกล้องมาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังกล้อง เขาว่ากันว่าบริเวณนี้แหละฮะที่มีคนพบเห็นพญานาคครับ ตอนนี้ผมกำลังส่องกล้องทางไกล ไปเรื่อยๆอยู่ นะครับ วันนี้เราโชคดีมากนะครับ ที่ คงอยู่ในช่วงปรากฏการณ์ของน้ำลงนะครับ ผมคิดว่าอาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้เห็นกับ พญานาคได้ง่ายขึ้นครับ คุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าผมเห็นอะไรบางอย่าง ผมคิดว่าผมเห็นอะไรบางอย่างที่กลางแม่น้ำครับ ผมไม่รู้จะทำไง ผมพยายามจะซูมให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะครับ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ ไม่ใช่ตรงนี้ครับ บริเวณกลางน้ำตรงนั้นครับ เห็นไหมครับ บริเวณที่ ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับ ถ้าคุณผู้ชมซูมได้ซูมเลยนะครับ ผมคิดว่า Holy shit กล้องตกครับ ศักดิ์สิทธิ์จริงฮะ กล้องตกครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ ดีนะผมรับได้ทัน บางที เขาอาจจะไม่อยากให้เรามาเห็นก็ได้นะฮะ โอ้โห ดูฮะ ดูฮะ ตรงนี้แล้วฮะ คุณผู้ชมสังเกตกลางแม่น้ำดีนะครับ ถ้าเกิดว่าซูมได้ ผมอยากรบกวนให้ซูมจริงครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมจะพอยต์ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวนะ บริเวณตรงนี้ครับ ตรงนี้ ตรงนี้ครับ ดูดีๆครับ ตรงที่มีเรือฮะ ครับ เห็นไหมครับ พญานาค เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พญานาค โอ้โห ตัวเป็นๆเลยครับ คุณผู้ชม ผมไม่เคยเห็นอะไรจ๋าๆขนาดนี้ครับ ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์เหลือเกินครับ ผมว่าจบวิดีโอดีกว่าครับ เท่านี้แล้วครับ